ตั้มวราวุธทำบุญวันเกิดอายุครบ 29 ปี ทุ่มงบซื้อบ้านเป็นของขวัญให้ตัวเอง ถือโอกาสในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 29 ปีของหนุ่มอารมณ์ดีตั้มวราวุธ ได้ชวนคุณพ่อคุณแม่พร้อมด้วยบรรดาแฟนคลับคนรักตั้มไปทำบุญถวายเพลพระที่วัดโพธิ์ทอง เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว จากนั้นได้เดินทางไปรับประทานอาหารร่วมกัน พร้อมเป่าเค้กวันเกิด โดยมีคุณพ่อคุณแม่และแฟนคลับจัดเตรียมมามอบให้ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นและเป็นกันเองค่ะ ซึ่งหนุ่มตั้มวราวุธได้เผยถึงความรู้สึกว่า ก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคน ทั้งที่มาร่วมงานและไม่ได้มาร่วมงาน ขอบคุณที่ยังรักและอยู่ด้วยกันมาตลอด ปีนี้จัดกันแบบเรียบง่ายสบายๆ เหมือนนัดกันมาทำบุญทานข้าวร่วมกัน ก่อนหน้านี้ตนมีโอกาสเคยมาทำบุญที่วัดโพธิ์ทอง และได้พบกับหลวงพ่อวราเจ้าอาวาส ได้พูดคุยกับท่านก็รู้สึกเลื่อมใสและศรัทธา พอถึงวันคล้ายวันเกิด เลยอยากมาทำบุญที่นี่ สำหรับปีนี้ตนได้ซื้อบ้านเป็นบ้านหลังแรกให้กับตัวเอง จะเรียกว่าเป็นของขวัญวันเกิดหรือไม่ก็ไม่แน่ใจ เพราะตนได้วางเป้าหมายกับตัวเองเอาไว้ว่า ก่อนอายุ 30 ปี จะมีบ้านเป็นของตัวเอง และตอนนี้ก็ทำได้แล้ว พร้อมขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่คอยเป็นแรงสนับสนุนให้ตนมีวันนี้